สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านทุ่งเลนตำบลพลานอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษวันนี้ หน่วยเจริญการช่างนะครับมาทำการฉายนะครับในงานทำบุญนะครับที่ บ้านทุ่งเลน อำเภอขุนหาญนะครับอยู่6 โมงแล้วนะครับวันนี้ ยังไม่ได้ขึ้นจอนะครับเป็นบรรยากาศของการติดตั้งอุปกรณ์นะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศทีมงานของเจริญการช่าง กลางจอกันนะครับไป เอาละครับทีมงานกำลังตั้งจอ โอ้ รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่นะครับ <laughs> นี่ลงแล้วครับลงแล้ว ใช้พลังนะครับ นี่ครับจอ18 เมตรนะครับ18 เมตรครึ่งนะครับ6 โมงก็จะค่ำเร็วหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็น เดือนตุลาต้นเดือนตุลาก็จะมืดเร็วเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับ นี่คือบรรยากาศของเจริญการช่างหนังดังศรีสะเกษ นะครับหนังของ ตอนนี้มาเป็นห้วยทับทันนะครับแต่ก่อนก็อุทุมพรพิสัยนะครับ ก็คือเต็มพลังนะครับวันนี้ ลงจอ18 เมตรนะครับ ครั้งแรกของนิคมออนทัวร์ที่ได้มาถ่ายทำถึงขุนหาญนะครับด้วยความ คิดถึงหน่วยหนังของเจริญการช่างนะครับ ก็ตั้งแต่เดือนพฤษภานะครับได้เจอกันเมษาพฤษภานู่นแหละครับทีนี้ก็ข้ามมาถึงตุลาเลยก็ได้มาทำการฉายที่อำเภอขุนหาญไกลขนาดไหน ก็ยัง ตามมานะครับมา ชมนะครับหน่วยหนังที่ หลายคนก็คงจะเป็นแฟนคลับนะครับเพราะว่าเป็นหนังเก่าแก่นะครับ ของ อุทุมพรพิสัยห้วยทับทันนะครับตอนนี้สำนักงานอยู่ที่ห้วยทับทัน นะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับนี่มาฉายไกลถึงขุนหาญนะครับ ทีมงานกำลังดึง ลำโพงกลางขึ้นนะครับดึงรอก งานติดตั้งอุปกรณ์ นี่ วันนี้ทีมงานมาน้อยคนนะครับเพราะว่า ติดงานกันติดภารกิจกันนะครับก็ได้ ติดตั้งช้าหน่อยนะครับแต่ก็ ทันนะครับทันต่อเวลาที่เจ้าภาพ ที่จะทำการฉายนะครับที่จะทำการฉายในวันนี้นะครับ บรรยากาศเจริญการช่างนะครับ18 เมตรครึ่งนะครับจอประมาณนะครับ บรรยากาศของ หนัง แสงกำลังสวยนะครับ ก็มีเครื่องปั่นไฟนะครับมาเองนะครับเดี๋ยวนี้เจริญการช่างนะครับ ครบนะครับ นี่คือบรรยากาศ สุดคลาสสิกนะครับห่างหายไปหลายเดือนนะครับสำหรับ FC หนังกลางแปลงของ หน่วยนี้นะครับ แล้วก็ FC หนังกลางแปลงของนิคมออนทัวร์นะครับ วันนี้มาชม หน่วยใหญ่นะครับของศรีสะเกษนะครับ น้องเกม เอาละครับ เครื่องปั่นไฟนะครับได้สตาร์ทขึ้นแล้วนะครับ6 โมงตรงนะครับ ตอนนี้นะครับ ทางทีมงานก็กำลังเร่งนะครับกำลังขึ้นป้ายไฟนะครับ นี่คือบรรยากาศ หนังกลางแปลงบรรยากาศเก่าๆของ ชาวต่างจังหวัดนะครับที่ชื่นชอบ หน่วยหนังของเจริญการช่างนะครับ ผู้จัดการหมีนะครับ กำลังเร่งนะครับนี่ก็บวงสรวงนะครับก่อนที่จะทำการฉายหรือว่าทดสอบเสียงนะครับ นี่คือ FC ทางขุนหาญนะครับ มานั่งรอ ทดสอบระบบให้ อยากฟังเสียงกันนะครับมานั่งรอฟังเสียงกัน เอาละครับกำลังขึ้นตู้ไฟนะครับ เอาละครับก็จะเริ่มทำการ เทสเสียงนะครับ น้องเกมก็ขึ้นประจำที่นะครับ บรรยากาศแม่ค้าแม่ขายก็เพิ่งมาก็มีเหมือนกันทั้ง6 โมงกว่าก็เพิ่งลงของนั่นอีกเจ้าหนึ่งนะครับสารอุดหนุนได้นะครับเวลา มีหนังมาฉายนะครับ แฟนคลับมาดูการตั้งอุปกรณ์นะครับ ดึงจอให้ตึงนะครับ ก็จะพร้อม ทำการฉายนะครับ วันนี้อาจจะเย็นนิดนึงแต่ก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบนะครับสำหรับหน่วยหนังของเจริญการช่างภาพยนตร์หนังของคนศรีสะเกษงานก็ติดต่อไปทางเพจเจริญการช่างนะครับโทรไป 089 นะครับ 845 4343 นะครับ เบอร์นี้เลยนะครับสำหรับเจริญการช่างภาพยนตร์นะครับ มาแล้วครับแฟนคลับมารอแล้วนะครับ ขึ้นจอแล้วก็ลองแสงแต่ว่าจอยังไม่ตึงนะครับผู้ชม ตอนนี้ก็ยังปรับแสงปรับไฟกันอยู่นะครับ บรรยากาศ หนังกลางแปลงนะครับที่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับหน่วยของเจริญการช่างภาพยนตร์นะครับ แฟนคลับก็มารอแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณทุ่มกว่าๆจะ2 ทุ่มแล้วนะครับ ทีมงานก็กำลังดึงจอนะครับ แล้วก็ ติดไฟบางส่วนนะครับหน่วยหนึ่งของ ศรีสะเกษนะครับ มีการมีงานก็ติดต่อไปนะครับ 089 845 4343 นะครับ เบอร์โทรแล้วก็ทางเพจของเจริญการช่างนะครับ inbox ไปทักแชทไปนะครับ อยากได้หนังมาสมโภชในงานนะครับ บรรยากาศ หนังกลางแปลงนะครับ วันนี้นิคมออนทัวร์พามาไกลนะครับ100 กว่ากิโลที่ผมเดินทางมาถ่ายทำคลิปนี้นะครับบรรยากาศเก่าๆนะครับ ที่เราคุ้นเคยนะครับ ในวิถีของเด็กต่างจังหวัดแบบนี้นะครับ รุ่นนี้ก็จะได้มีโอกาสได้ซึมซับ ได้ชมบรรยากาศเก่าๆนะครับ ที่ ผู้ใหญ่นะครับได้ อนุรักษ์ไว้หรือว่าได้จ้างมาสมโภชในงานนะครับ ก็ เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่ขุนหาญนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ฉายหนังกลางแปลงใต้แสงเดือน เจริญการช่างเรื่องราวเพียบพอ ตัวภาพยนตร์ในเดือนอยู่ได้ มีความสุขในค่ำคืนนี้ เปิดโปรเจคเตอร์เรื่องที่ทุกคนรอ เจริญการช่างเรื่องดาวกับจันทร์ และไทยตราตรึงใจ ใจเรารอค่ำคืนที่นี้ เจริญการช่างชายภาพของฟ้าห้องชายกลางแปลงใต้แสงแห่งจันทราเจริญการช่างกับเรื่องเก่าในฝันเรามากันที่นี้รอชมในค่ำนี้ เจริญการช่างชายภาพท้องฟ้าห้องชายกลางแปลงใต้แสงแห่งจันทราเจริญการช่างกับเรื่องเก่าในฝันเรามากันที่นี้รอชมในค่ำนี้